สวัสดีค่ะ Pornnarin Clinic นะคะ เราได้รับความไว้วางใจที่ลูกค้าได้เข้ามาใช้บริการที่คลินิกเรานะคะ วันนี้จะขอแนะนำโปรแกรม Filler ที่ลูกค้าให้ความสนใจกับทางคลินิกเรามากที่สุดค่ะ เรามีขั้นตอนต่างๆ ที่รับรองมาตรฐานเกี่ยวกับคลินิกค่ะ ทั้งเครื่องมือ มาตรฐานของความสะอาด และคุณหมอทุกท่านนะคะ ก็เป็นคุณหมอจริง สามารถตรวจสอบได้ เราเน้นเรื่องการบริการอันดับแรกค่ะ และก็นำคำติชมของลูกค้ามาปรับปรุงใช้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ เราจะประเมินหน้างานก่อนนะคะ และก็ให้คุณหมอประเมินเบื้องต้นก่อนว่าเคสต่อเคสจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทางคลินิกเราจะไม่ยัดเยียดคอร์สนะคะ ลูกค้าสนใจฉีดบริเวณไหนก็สามารถเข้ามาประเมินกับคุณหมอก่อนได้ ที่นี่จะฉีดตามความต้องการของลูกค้าและปัญหาตามจริงค่ะ สิ่งสำคัญที่พูดมานั้นนะคะ คือความจริงใจต่อลูกค้าค่ะ และไม่แบ่งแยกลูกค้านะคะ ที่เข้ามาใช้บริการเพื่ออยากให้เราดูแลค่ะ เราดูแลลูกค้าตามจรรยาบรรณของคลินิกเลยค่ะ